แล้วอย่างนี้หลวงพ่อ มันจะมีสองนัยยะว่า หมอไปรักษาคนไข้ ถ้าไม่ไปขอขมา ขอขมากรรมก่อนรักษา มันจะกรรมมันจะสะท้อนกลับ
มันก็สะท้อนกลับ
กลับไหมฮะ
ก็กลับเข้ามันก้าวไก่กรรมของคนอื่นเขา
แล้วบางคนเขาก็
แต่มันไม่รู้ตัวอย่างไร
ชี้แจง เขาชี้แจงว่าเราไปทำความดีไปช่วยหายป่วย
คือบางอย่างเนี่ยมันเป็นความดีที่ไม่กระทบต่ออะไร
ครับ
แต่บางอย่างมันเป็นความดีที่กระทบต่อ คนอื่นก็มี
ครับ
พอกระทบความก็เหมือนกันเนี่ยที่โรคภัยไข้เจ็บบางอย่างเกิดขึ้นจากกรรมเวรของบุคคลนั้นมีเจ้ากรรมนายเวรด้วย
ครับ
บางทีก็เจ้ากรรมนายเวรมาคุณไม่ขอเข้ามาก่อน ไม่ขออโหสิเขาซะก่อน ขออนุญาตแล้วก็ไปนี้เขาดีๆบางทีเขาจ้องจะเอาคนให้เป็นให้ตายนี่นั่นโน่นเจ็บไข้ได้ป่วยทรมานคนอย่างนี้เป็นต้น
ครับผม
ไปขวางทางมันก็เลยเป็นคนช่วยเลย
โอ้
เป็นหมอก็เลย
อันนี้เกิดขึ้นได้
ก็มันเกิดอยู่แล้วที่เกิดขึ้นได้
โอ้ครับผม
มันเป็นอย่างนี้เป็นปกติแล้วในสังคมเนี่ย
ครับครับ
นี่บางอย่างมันจะเป็นโรคภัยตามธรรมชาติซึ่งมันไม่มีเจ้ากรรมนายเวรไอ้อย่างเงี้ยมันก็ไปรักษาก็ไม่เป็นไรไม่มีผลตีกลับอะไรอย่างเงี้ยเป็นกุศลอยู่แล้ว
ผมแยกแยะยากเลยพ่อ
มันแยกแยะยาก
ครับผม
ก็ต้องมาฟังท่านดีๆดังนั้นคุณจะต้องการยังไงประการแรกคุณไปยุ่ง กับเวรกรรมของสรรพสัตว์ของใครก็ตามทีคุณก็ต้อง ขออโหสิกับเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็แผ่บารมีให้เขาก่อน
ครับ
แผ่บารมีให้เขาก่อนเจ้ากรรมนายเวรไม่ใช่ไปให้คนป่วยนะ
ครับผม
ให้กับเจ้ากรรมนายเวรคนป่วยก่อนฟังข้อนี้ไว้ดีๆนะ
ให้เจ้ากรรมนายเวร ครับ
ให้เจ้ากรรมนายเวรเขายอมลามือวางมือ
ครับ ครับ
แล้วคุณก็จะไปช่วยรักษายังไงก็ไม่ยากหรอก
ด้วยวิธีหยาดน้ำอย่างหลวงพ่อดีผมได้
แล้ว
ครับ
ทีนี้มันไปหนักคุณไปตั้งกองสังฆทานกับเจ้ากรรมนายเวรของคนป่วยให้สักหน่อย คนป่วยไม่รู้เรื่องรู้ราว
ครับผม
อันนี้อย่าไปดูถูกอย่าไปประมาทว่าไม่มีไม่เป็น ไม่ใช่อะไรที่ตัวเองไม่เห็นไม่รู้แล้วก็ว่าไม่มีไม่เป็นอย่างนี้เขาเรียกว่า อนุรักษ์ความโง่ความโง่ อะไรที่ตัวเองบอกว่าไม่รู้ไม่รู้ก็ไม่รู้แต่อย่าไปอวดปฏิเสธว่าไม่มีไม่เป็นเป็นไม่ได้ถ้าตัวเองไม่รู้ถ้าบอกว่าตัวเองไม่รู้อย่างเงี้ยมันยังโง่ไม่โง่ความโง่ ไม่ยังโง่ความโง่
พ่อมันเกิดขึ้นจริงที่เห็นมาก็มีคนไข้ป่วยคนหนึ่งป่วย ผมรู้ผมเห็นผมไปเรียนมาหมอก็ร่างกายปกติเขาไปรักษาคนไข้ข้อเท้ามันเดินไม่ได้ทรมาน
ตีกลับหาหมอ
เขาก็รักษาพอ หมอคนนี้เป็นลูกศิษย์ผม มีโอกาสได้สอนแพทย์หลวงพ่อวันนี้เขาก็ ขึ้นไปบันได ขึ้นไปแล้วก็ปวดทรมานร้องบอกเอ๊ะเขาไม่ได้โดนอะไรแต่ทำไมเขาจะต้องปวดหัว
ก็นั่นแหละมันไปก้าวก่ายการที่ไปรักษาเขาขาเขานั่นไงตีกับหลวงพ่อบอกแล้ว
ครับ
พอดีว่าไอ้ขาที่มันเป็นตรงจุดนั้น ไอ้คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยคนนั้นน่ะ ในอดีต มันก็มีที่ไปเบียดเบียนคนอื่นไง
ครับครับ
ด้วยการไปผลักให้ตกบันไดนึกออกไหมอ่ะ
ครับครับ ครับ
ผลักให้ตกถีบตกบันไดนี่หว่า
นึกออก
แข้งขาหักแข้งขาก็บวมนึกออกเปล่าอ่ะ
ครับครับ
นี่การที่คุณหมอเนี่ยไปรักษาคนไข้คนนั้นแล้วอยู่ๆก็ตัวเองขึ้นบันไดแล้วก็ปวดขาขึ้นมาหันที่นั่นนี่
เออ มันแทนที่คนไข้ไป
มันแทนที่ก็สะท้อนให้รู้ว่าไอ้เจ้ากรรมนายเวรของคนป่วยคนนั้นมันเกิดขึ้นจากเหตุตรงนี้
ครับผม
มันเคยไปถีบก็ตกบันได
ครับครับ
ผลักก็ตกบันไดแล้วก็แข้งขาก็เจ็บเขาปวดเขาบวมอะไรขึ้นมา มันก็มาใช้กรรมเขาก็แค้น มันก็โดนถีบตกบันไดด้วยความ อะไร
ครับ
โกรธความเกลียดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลย
ผมก็มีสองนัยยะนะหลวงพ่อว่าอันหนึ่งถ้ามันเกิดเองเป็นเองตามธรรมชาติกับเจ้ากรรมนายเวรมีหลวงพ่อก็เลย
แค้น
หลวงพ่อคุณว่าอย่างไร
ไอ้โรคตามธรรมชาติเนี่ยก็โรคภูมิแพ้นี่โอเค แต่บางอย่างก็แยกไม่ออกนะ
ครับครับ
คุณไปใช้ใบต้อนเยอะกับยุงกับมดกับปลวกแล้วคุณก็ต้องมาจามช่วยน้ำมูกน้ำหูน้ำตาไหล
ครับ ครับ
เป็นหวัดเป็นไข้ไปสักระยะ แล้วคุณไปจับแมวจับหมาโยนน้ำตุ้มตามสักพักนะคุณก็ต้องมา เป็นไข้เป็นเสมหะไอจามสักพักหนึ่งใช้กรรม
ครับ
อันนี้ก็แยกแยะไม่ออก
ครับ
แล้วสมุทัยของการป่วยมันคือว่าพลังกรรมที่มันเคยทำมากับ เจ้ากรรมที่ซ้อนร่างก็มีจิตวิญญาณที่
คำว่าพลังกรรมที่ทำในอดีต กับเจ้ากรรมนายเวรบางทีมันคู่กันมาอย่างนี้นะ แล้ว วิบากกรรมก็ตาม แล้วจิตวิญญาณก็ตามมันก็เด็กๆบางคนชอบยิงกระป๋องหลวงพ่อมองเห็นไปอ้าวไอ้นี่ ทำไมมีไอ้ตัววิญญาณกระป๋องตามหาเรื่อง นี่มันชอบหนังสติ๊กยิงกระป๋อง
ครับ
นะ อีสานนั่นก็จับมาปิ้งกินกันใช่ป่ะกระป๋องมันกินหมดอะไรกัน หมด
มันก็มาก่อในใจต่าง
มันก็เกาะข้างหลังนั่นแหละนี่นั่นโน่นตามอยู่นั่นแหละ
ๆเราเป็นสาเหตุ
แล้วพวกนี้ก็มีอาการ
หืม
ที่เขาบอกหมอดูมีอาการ
คือมันเป็นภาพที่จิตวิญญาณของสิงสารสัตว์ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรก็ตามจิตอย่างนี้ มันไม่ได้รับการโปรด ทำบุญให้มันหรือยัง สังฆทานให้มันหน่อยไหมขอเข้ามาแล้วแบบนี้มันจะหลุดไปอยู่ ไอ้มันเองก็ไม่มีปัญญาทำบุญอยู่แล้วก็ปลอมอ่ะ
ครับ
ไม่งั้นก็ไม่เกิดเป็นปลอมหรอกหามันก็ทำให้มันหน่อยดิแค่นี้เองไม่ยากอะไรแต่ทำบุญทำทานก็อยากให้มันหน่อยนึกถึงสิ่งที่เราเคยผิดไปมา
ครับ
ไม่เป็นไก่อะไรก็ตามที มันก็ตามต่ออย่างนั้นไม่รู้อะไร เนี่ยเรื่องเหล่านี้คนมันไม่รู้เลย นี่ก็เกาะมายิงของเขาไอ้ห่าวิญญาณข้างข่าวข้างเกาะมาโอ้ถึง
แล้วป่วยความเจ็บป่วยมันก็เกิดขึ้นจากชีวิตสัตว์ที่มัน
มันก็มีผล คือการเจ็บป่วยเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่เราเบียดเบียนชีวิตสรรพชีวิตอื่นนี่มันเป็นพื้นฐานของกรรมที่เป็นเบสิกเลย
ร่างกาย เป็นมา
การเจ็บไข้ได้ป่วยกระสอบกระแสจะมากจะน้อยก็ตามมีส่วนมากมาจากการเบียดเบียนชีวิตอื่นให้เกิดทุกขเวทนา จะถึงกับชีวิตหรือไม่ถึงกับชีวิตก็ตามทีทำให้เขาบาดเจ็บ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือเป็นสิงสารสัตว์หรือแม้กระทั่งเป็นจิตวิญญาณพวกหมอผีที่ไปแท้ไล่ภาษาติดพูดนะอย่างเงี้ยโดนหมดเลย คุณจะเบียดเบียนในสิ่งที่เป็นมนุษย์หรือเดรัจฉานหรือสิ่งที่เป็นอมนุษย์คุณตีกลับ หมอผีบางคนเนี่ยเก่งมากซัดประสานไปวิ่งไปวิญญาณร้องลง เวลาก่อนจะตายโอ้กำออกเลย หนีเหมือนกลัวอะไรทุกอย่างนะ นอนกันไหลนี้เท่าไหร่นี้กลัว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  นึกออกไหมพวกคุณไม่เบียดเบียนจิตวิญญาณหายทำไมคุณไม่โกรธ คุณจะบอกแล้วคุณจะปรับ ถ้าคุณจะปรับมันก็ได้และในสุดคุณก็โดนปรับ
ไม่มียกเว้นเลย
อย่างหลวงพ่อหลวงพ่อโปรดนะจิตวิญญาณหลวงพ่อไม่ได้ปรับ
ไปช่วยคนทรมาน
นะ
ไปช่วยคนทรมานให้หายเลย เขาไม่มี ชดเชยกัน ไม่มีข้อยกเว้น
คือเราอุทิศเขาหรือยัง
คือ
นี่ไง
อ๋อ
คือเราไปช่วยแล้วเกิดความดีขึ้นมาแล้วคุณแบ่งปันความดีกุศลนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรเขาไหม
อ๋อครับครับ
นี่คุณไม่ได้ให้ไงคุณทำเอาความดีใส่ใจคุณอย่างเดียวแต่คุณไม่เคยแชร์สิ่งเหล่านี้ให้กับ
ไม่
พระที่จิตวิญญาณทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายหรืออมนุษย์ทั้งหลาย
ครับ
มันมีสิทธิ์ในการสังขารมันตรงนั้น
แล้วมันมีอีกประเภทหนึ่งกูก็เห็นหน้าเขกบาลอะไรพวกนี้
ครับ ครับ
อย่าไปอุทิศบารมีให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะเพราะมันจะมีกำลังเข้ามาเล่นงานคุณได้เรื่อยๆเคยที่ไปคู่กรรมไปเรื่อยๆ
อืม
ทำดีมันทำไปเรื่อยๆจนมันหมดอาฆาตไปเอง ให้มันพอให้พอไหมถ้าให้เขาพอน่ะเขาจะเลิกอาฆาตคุณไปเองนี่คุณให้เขาไม่พอคุณทำไปเยอะไปคุณให้น้ำมาขวดเดียวอ่ะ เฮ้ย ถ้ายังมีหน้าบอกอย่าไปให้มันนะเดี๋ยวมันจะมาได้กำลังมันจะมาได้งานต่อ คุณจะให้มันหรือไม่ให้มันมันได้งานมันอยู่แล้ว มันไม่ยอมจบเลยเนี่ย มันก็ไปทำให้มันเรื่อยๆเข้า พอให้มันมากเข้ามาเข้าใจก็อ่อนเองก็ยอมเอง
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นที่มาของคำว่าอโหสิด้วยนี่ไง
ครับ
ไอ้ที่มันรู้ไม่จริงแล้วมันไปคุยมันพูดกันมันน่าเขกบาลจริงแล้วมันขยัน
ครับครับ
ผูกเป็นเงื่อนเป็นปมไว้เงื่อนไปหลังวัดแล้วมันก็ไม่แก้
สิ่งที่สำคัญ
ผมก็แก้อยู่คนเดียว
วิธีโปรดเจ้ากรรมนายเวร
อย่างนั้นสัตว์ครับผม
การโปรดเจ้ากรรมนายเวรมันต้องการเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมันแรงไม่แรงแค่ไหนคุณทำเขาไว้มากน้อยแค่ไหน แล้วคุณจะใช้อะไรโปรดบางอย่างใช้โปรดไม่ได้แค่บุญทานธรรมดาก็โปรดไม่ขึ้นอย่างนี้คุณจะต้องโปรดด้วยอะไรอย่างน้อยคุณเองก็ต้องปลงตัวปลงปล่อยตัวปล่อยให้มันมีเนื้อหาของวิมุตติอยู่บ้างมากน้อยบ้างแล้วแผ่เขาไม่ใช่แค่บุญคุณต้องใช้ในสิ่งที่ยิ่งกว่าบุญให้เขาด้วยไอ้เจ้ากรรมนายเวรที่มีกำลังเยอะคุณทำเขาเยอะจัดเนี่ย แล้วเขาจะยอมนะ
ครับ
แล้วบางคนเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรดันเป็นโสดาบัน
โอ้
ชิบหายแล้วเหรอหรือแค่มีฤทธิ์ธรรมดา เป็นโจรแล้วไปปล้นไปฆ่าเขาเลยเจ้าของทรัพย์เป็นพระโสดาบันน่ะ แผ่ไปนี้เท่าไหร่ก็ไม่ถึงสักทีอ้าวก็เขาสูงกว่ามึง
ครับ
ที่พูดมาเนี่ย ท่านก็สัมผัสมาทางนี้
ครับ
ถึงพูดให้ฟังได้
เพราะแต่เราไม่รู้ว่าเราทำอะไรมา
พ่อครับ
เราไม่ถูกครับผม
ถ้า ในกรณีที่เขาสูงกว่าเรา
ในฐานะของผู้โปรดเนี่ยไม่ต้องรอให้รู้หรอกว่า ตัวเองทำอะไรมาบ้าง
ครับ
ให้ไปก่อนเลย
ให้ไปก่อน มากน้อยให้ไปก่อนนะ
ไม่ว่ามิตรหรือศัตรู
ครับผม
โลกธาตุสามวัฏนี้อนันตจักรวาล มหาสกลโลกธาตุ อะไรชั้นภูมิ
ครับ
แผ่ให้ แล้วอย่าแค่บุญบารมีฟังข้อนี้ไว้นะ
ครับ
ถ้าเจ้ากรรมนายเวรที่แรงๆปั๊บไม่แค่บุญบารมี ตั้งกองสังฆทานเตะสังฆทานกระจาย พักที่ มี
เสียค่า
ดังนั้นต้องใช้เนื้อหาตรัสรู้
ครับครับโอ้
ไม่กระทั่งตัวไม่เองไปด้วยกันระดับพระด้วยกันไปด้วยจนเขายอมเอง นี้
มันฟังไม่รู้เรื่องนะเจ้ากรรมนายเวรสมมุตินะสมมุติแต่อย่างหลวงพ่อไประดับสูงหมดเลยแต่เขาไม่รู้ความเลย
อะไร
ว่าบอก คุณพ่อแผ่ไปบอกว่าให้
อนุภาพจิตของเราเนี่ยอนุภาพมันมีออร่าอยู่แล้วจากอนุภาพ
ตัดคอ พ่อเคยบอกทีผมว่า
อนุภาพเนี่ยมีออร่าความสว่างไสวไอ้ไหม้กระทั่งตัวไหม้เองเนี่ยมันหยุดตัวหยุดมันเบรกตัวเบรกมันยุติมันยุติในจิต มันไม่ใช่การคอยเกิดคอยดับอะไรสิ่งเหล่านี้มันเป็นอธิวาสนาในการที่มันยิ่งกว่าบุญกุศลธรรมดา นั้นเจ้ากรรมนายเวรจะน้อยจะมากอะไรยอม บ่อยๆเทน้ำไปด้วยบารมีก็ออกไปด้วยก็ไปพร้อมกับไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาใครช่วยกันช่วยไปด้วย อย่าแค่บุญบารมีเวลา ให้ในสิ่งที่ยิ่งกว่าบุญยิ่งกว่าบารมีสิ่งนั้นก็คือจากการที่ปลงตัวปลงปล่อยตัวปล่อยเนี่ย วางตัววางเนี่ย ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเนี่ยมันมีอานุภาพที่ยิ่งกว่าโลกิยะอยู่แล้ว นี่นะ ก็ต้องตรัสรู้สิการให้แบบไหนมันจบให้แบบไหนมันไม่จบ ให้แบบไหนแล้วเขาไม่รับเพราะเขามีแล้วเขาก็เลยไม่รับ มีก็มีบุญเยอะแล้วแต่มึงมีกรรมกับกูกูก็มีบุญมึงก็มีบุญเอามึงเอาบุญมาให้กูกูมีแล้วกูไม่เอาหรอก
มีไหมหลวงพ่อไม่มี
อ้าวก็พูดให้ฟังมันมีไงไม่มีพูดให้ฟังทำไม
เลยพ่อครับ
อันนี้ใช้ภาษาสามัญที่สุดแล้วเราก็เข้าประหลาดนิดๆนะโอเค